สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ทิพย์สิพา มาเก็บอ่าถั่วลันเตาพี่น้องถั่วลันเตา เนี่ย แม่ทิพย์สิเก็บออก เพราะว่าเขาเริ่มสีแบบ หักไหมจ้ะ ต้นเขาสูงแล้วบัดที่นี่มันแบบว่ามันหนักนะมันหนักเห็นบ่เวลาลมพัดเขาก็จะหักเนาะจ้ะเนาะ ก็จะกินไปน้ำเด้อพี่น้อง เขาพ่อเก็บ อืมแซ่บ หวานกรอบ เยอะมากเลยพี่น้อง ดก ดกจ้ะ ดกมาก แม่ทิพย์เก็บ ว่าได้เก็บหลายปันใดนะเพิ่งจะเก็บแบบครั้งหรือสองครั้งเอง เก็บไปเฮ็ดกับข้าวแต่ว่ามื้อนี้สิเก็บออกหลายเติบอยู่จ้ะเพราะว่ามัน หลายแล้วแล้วก็แต่ว่าก็สิเหลือไว้ในดอกไว้ทำพันธุ์ สิเก็บออก ถั่วลันเตาดกดกจริงๆ สวยงามมากเลยจ้ะ จังเสีย ตีพี่น้อง ก็สิมึงแบบตัวใดมันเต็มก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มึงทางไหนจ้ะ มึงทางไหนเก็บออก คันตัวใดมันเป็นตา พ่อแก่ก็สิไปแก่เด้อพี่น้องนี่ หลายแห้งจ้ะ หลายแห้งกำลังสวย เนี่ย เก็บออกเก็บออก ได้เวลาเก็บเขาแล้ว เยอะมากหวานหวานเลยพี่น้อง ถั่วลันเตาพันธุ์นี่หวานกรอบจ้ะกินสดๆไหมจ้ะ หวานกรอบมาก แม่ทิพย์ชอบกินสดๆ เก็บเพลินเด้อ เก็บเพลินเลยเยอะ ข้างใน มึงเขาหักลงจ้ะพี่น้องเมื่อวานนี่สงสัยแบบ เจอล่มไหมจ้ะ บัดที่นี่อ่า ดกหลายหนัก หักลงจ้ะ เก็บเพลิน เดี๋ยวแม่ทิพย์เก็บไปเรื่อยๆก่อนนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวแม่ทิพย์ให้เบิ่งนำก้นจ้ะ เพราะว่า มันหลายนะ คันสิเก็บก็สิใช้เวลาโดนอยู่จ้ะพี่น้องมื้อนี้ พุ่นน่ะข้างในก็มี ย้ายกันจ้ะ ย้ายสถานที่ก่อน มื้อนี้พี่น้อง เก็บแม่ทิพย์ว่าแม่ทิพย์พอแล้วล่ะแต่ว่าก็ยังหลายอยู่จ้ะ ยังหลายอยู่ เก็บเอาตั้งแต่หน่วยเขาแบบใหญ่ที่เป็นเม็ดแล้วนะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ หน่วยน้อยก็เอาไว้ก่อนไว้กินรอบใหม่จั่งซี้นะ จั่งซี้ มันแซ่บเลยจ้ะพี่น้อง หวานกรอบ กินสดๆ เต็มเลยจ้ะ มันเก็บอยู่บัดที่นี่ ต้นเขาอะ เริ่มจะหักแล้วเพราะว่า นี่เสีย เขาสูง เขาสูงกว่าที่แม่ทิพย์อ่า ไอ้นั่นเขาเลยจ้ะเขาสูงกว่า เหล็กที่แม่ทิพย์อ่า กั้นเป็นอันนี้ให้เขาแล้วนะ นี่จ้ะ อันนี้เขา อร่อยมาก ชอบเก็บกินจั่งซี้ล่ะจ้ะ หวานกรอบเลยพี่น้อง ถั่วลันเตาพันธุ์นี่หวานกรอบดีดี กินสดก็ได้ ไปผัดหรือไป นึ่งก็ได้ แฟนเราสิมักกินนึ่งเนาะจ้ะเนาะนึ่งแล้วก็ เวลาเรากินเราก็สิใส่เนยฝรั่งเขาจะกินจั่งซั้นนะ เขาจะเอาเนยเนยแบบคลุกกับเนยแหมจ้ะ แม่ทิพย์ก็นั่งกินเล่นนั่นแหละ อืมหน่วยเขา แบบเขาเต็มแล้วนะ เขาเต็มแล้วบัดนี้ก็สิขึ้นในเนาะขึ้นเม็ดเนาะจ้ะเนาะจั่งซี้ จักหน่อยแม่ทิพย์ก็สิไปแกะออกนะเนี่ยม้วนแม่ทิพย์เก็บไปเนี่ยมันหลายแม่ทิพย์ก็สิไปแกะออกใส่อ่า ใส่ช่องฟรีซไว้ท่า ใส่ข้าวผัดแหมจ้ะยามเฮ็ดข้าวผัดจ้ะ ถ้าแช่หมดจั่งซี้น่ะ แม่ทิพย์ว่ามันเปรี้ยว มันเสียรส เดี๋ยวแม่ นี่จ้ะพี่น้องเก็บได้ ครึ่งตะกร้า ก็สิไปแยกออกเนาะจ้ะเนาะจังซี่นี่มื้อนี้ เขาแก่ได้แล้วถ้าเขาแบบว่า เขาแก่เต็มที่เนาะจะเห็นบ่เขาจะอ้าออกจ้ะพี่น้อง เห็นบ่เขาอ้าออก เม็ดเขาถ้าเม็ดเขาแก่เต็มที่จ้ะ เขาจะอ้าออก ปีนี้แม่ทิพย์เอ่อ สิเหลือไว้เฮ็ดพันธุ์อยู่เพราะว่าแม่ทิพย์ มันหมดแล้วของปีกายนี่ ปีกายแม่ทิพย์บ่ได้เก็บเอ่อบ่ได้เก็บล่ะแม่ทิพย์ใส่ของปีก่อนน่ะนะมาปลูกเม็ดพันธุ์เขาจ้ะ ปีนี้ต้องเก็บจ้ะพี่น้องต้องเก็บไว้จักหน่อยไว้สำหรับแบบเฮ็ดพันธุ์แหมจ้ะ กินมันกินแซ่บ ก็มึงที่ ฝากเขา เนี่ยเขากำลังเริ่มจะ อาออกเพราะว่ามันไอ้นี่ เต็มที่จ้ะพี่น้อง เม็ดเขา บัดนี้ เห็นบ่เขาเริ่มตายแล้วพี่น้องเห็นบ่ กินไปน้ำพี่น้อง เก็บไปน้ำกินไปน้ำ เก็บไปด้วยกินไปด้วย ยังดกอยู่จ้ะ ข้างบนเนี่ยแบบว่าเขาบ่ทันได้เต็งเต็มที่ แม่ทิพย์กะปล่อยเขาไว้ก่อนยังบ่ทันได้เก็บ เก็บตัวถือเขาเต็งเต็มที่จ้ะพี่น้อง มึงว่าเขา อวบเต็มที่ ก็สิไปกินแลงนำ กินแลงนำกินอะไร ไปแก่นำจ้ะ ก็ยังดกอยู่คือเก่า ยังดกอยู่จ้ะ มึงไม่ที่เก็บต้นนี้กันรู้สึกว่าต้นนี้จะ นี่แล้ว เก็บกิน <laughs> กินด้วย กินสดๆอร่อยจ้ะ ไปแล้วนะคะคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย